ค่ะอาการทางผิวหนังผื่นที่เกิดจากการสวมใส่แมสการใส่ PPE หรือว่า ผื่นที่เกิดจากมาตรการที่เราใช้ในการป้องกัน Covid-19 ค่ะไม่ว่าจะเป็นใช้น้ำยาล้างมือหรือว่าบางทีใช้แอลกอฮอล์รับอะค่ะก็จะเจอหลายๆครั้งว่าคนไข้เนี่ยจะมาด้วยมีผื่นเกิดขึ้นที่มือค่ะไม่ว่าจะเป็นจากการระคายเคืองหรือว่าการแพ้สารต่างๆเวลาที่เรามีการสวมใส่แมสนะคะหรือว่าใส่ชุด PPE ป้องกันการติดเชื้อเนี่ยค่ะก็นอกจากจะทำให้มีการเสียดสีบริเวณผิวหนังแล้วนะคะยังทำให้เกิดการอับชื้นบริเวณผิวหนังที่อยู่ใต้แมสด้วยนะคะจึงทำให้ตอนนี้ค่ะเราเจอว่าคนไข้เนี่ยมาพบแพทย์ผิวหนังด้วยเรื่องของผื่นที่บริเวณใต้แมสเนี่ยเยอะมากนะคะโดยอันที่เราเจอมากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของสิวอะค่ะอันถัดไปก็เป็นเรื่องของผื่นผิวหนังอักเสบค่ะไม่ว่าจะเป็น ผื่นที่เกิดจากการระคายเคืองหรือว่าการแพ้วัสดุที่เกิดจากแมสก็ได้นะคะคนไข้ที่มีปัญหาว่าเป็นผื่นผิวหนังอักเสบอยู่เดิมอะค่ะบริเวณใบหน้าเนี่ยเราก็เจอว่าเวลาที่เขาไปใส่แมสอะค่ะผื่นเหล่านั้นอาการกำเริบขึ้นได้ด้วยค่ะดังนั้นเนี่ย การใส่แมสเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาที่ผิวหนังได้หลายรูปแบบนะคะนอกจากนี้นะคะการใส่ชุด PPE มันก็จะเกิดปัญหาก็คือเวลาที่เราเหงื่อออกเยอะแล้วมีการหมักเหงื่อค่ะจะทำให้เกิดต่อมขนอักเสบเกิดขึ้นได้นะคะแล้วบางทีเนี่ย บริเวณที่อับชื้นนะคะเช่นบริเวณข้อพับขาหนีบอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทำให้เป็นเชื้อราหรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียตามมาได้ด้วย สำหรับเรื่องของการรักษาผื่นที่เกิดขึ้นนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะให้ยารักษาเป็นกลุ่มยาทาสเตียรอยด์ค่ะยาแอนตี้ฮิสตามีนนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำให้คนไข้ปฏิบัติตัวให้อย่างเหมาะสมนะคะอย่างเรื่องของการใส่แมสอะค่ะมันก็จะมีคำแนะนำว่าถ้าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่แมสเป็นเวลานานนะคะแนะนำว่าควรจะต้องเปลี่ยนแมสเนี่ยทุก4ชั่วโมงบริเวณผิวหนังที่อยู่ใต้แมสค่ะถ้าเป็นไปได้ค่ะไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าการแต่งหน้าแล้วเราใส่แมสอีกเนี่ยบางทีมันเพิ่มความอุดตันแล้วก็ทำให้ยิ่งกระตุ้นทำให้สิวมันเป็นมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีผิวแห้งอะค่ะเราก็แนะนำว่าให้ใช้ครีมบำรุงที่มีลักษณะเป็นเนื้อครีมอะค่ะส่วนคนที่ผิวมันก็แนะนำให้ใช้ครีมบำรุงที่เป็นลักษณะเนื้อเซรั่มบางเบาอะค่ะตรงนี้เราก็จะสามารถลดปัญหาที่เกิดจากแมสได้นะคะส่วนเรื่องของการล้างมือค่ะเราแนะนำว่าควรจะล้างมือเท่าที่จำเป็นนะคะแล้วทุกครั้งหลังจากที่ล้างมือค่ะควรจะต้องทาครีมบำรุงตามไปด้วยเสมอนะคะเพราะว่าครีมบำรุงเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วย ปกป้องผิวด้วย แล้วก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยค่ะ บริเวณผิวตัวค่ะ เราก็แนะนำว่าไม่ควรใช้น้ำอุ่นค่ะ หรือว่าไม่ควรใช้น้ำร้อนในการอาบน้ำนะคะสบู่ที่ใช้แนะนำว่าควรจะต้องเป็นสบู่เหลวที่อ่อนโยนนะคะ pH ประมาณ 5-5.5 ค่ะ แล้วพอหลังอาบน้ำเสร็จแล้วอะค่ะ เราควรจะทาครีมบำรุงทันทีค่ะ โดยมันจะมี tip and tricks นิดนึงก็คือหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเช็ดตัวแห้งนะคะ ให้มันยังมีความหมาดที่ผิวหนังแล้วลงครีมบำรุงค่ะ อันนี้จะทำให้ครีมบำรุงดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะ แล้วถ้าระหว่างวันเนี่ยเราพบว่าผิวยังมีการแห้งหรือว่ายังมีขุยอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทาครีมบำรุงได้ตลอดเลยในยุคโควิดแบบนี้ค่ะ ผื่นที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่หมออยากให้เฝ้าระวังก็คือผื่นที่เกิดจากตัวโรคโควิดเนี่ยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยผื่นมันมาได้ทุกแบบเลย แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผื่นเนี่ยสามารถเป็นอาการแรกของโรคโควิดได้ด้วย โดยที่คนไข้อาจจะยังไม่มีอาการในระบบอื่นนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีผื่นที่ผิดปกตินะคะ ก็อยากแนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์นะคะ